สวัสดีครับผมชื่อนายอนาวินสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญพรอุทลัม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรัญญาเหล่าแก้ว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนลิศราวันโพธิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริประภาสาลี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ค่ะ
อุปกรณ์ในการทดลองของเรามีดังนี้ค่ะ 1. น้ำเปล่า 2. ลูกโป่ง 3. หนังยาง 4. ไม้ขีดไฟ และ 5 นะคะ เทียนไขค่ะ
ของเรานะครับเราจะทำการเป่าลูกโป่งโดยที่ไม่ใส่น้ำนะครับ หลังจากนั้นเราจะเอายางรัดลูกโป่งให้แน่นครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะทำการจุด ไฟนะครับ หลังจากจุดไฟเสร็จแล้วนะครับเราจะนำลูกโป่งมาลนไฟนะครับ แล้วให้ เราสังเกตนะครับว่าลูกโป่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ลองสังเกตดูนะครับ สังเกตนะครับว่าลูกโป่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร สังเกตได้ว่าเปลวไฟจากเทียนไขทำให้อุณหภูมิในลูกโป่งเกิดการเปลี่ยนแปลง จึงทำให้ลูกโป่งนั้นแตก
ค่ะ ขั้นตอนที่2ของเรานะคะนำน้ำเปล่ามาเท ใส่ในลูกโป่งค่ะ จากนั้นเราก็เป่าลูกโป่งค่ะ เป่าเสร็จแล้วเรานำหนังยางที่เตรียมไว้มารัดให้แน่นนะคะ จากนั้นเราก็จุดไฟค่ะ จากนั้นเรานำลูกโป่งที่เราเตรียมไว้นะคะ มาลนไฟค่ะ สังเกตการทดลองนะคะ
สาเหตุที่ทำให้ลูกโป่งในขั้นตอนที่ 2 ไม่แตกนั้น เพราะเราได้ใส่น้ำลงไปในลูกโป่ง น้ำเป็นตัวถ่ายเทความร้อนทำให้ลูกโป่งของเราอุณหภูมิไม่สูงจนเกินไป จึงทำให้ลูกโป่งไม่แตกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัมเบอร์วัน
เอายัง
เอาแล้ว